วิธีทำให้ร้านอาหารของคุณเข้าไปอยู่ในหมวดหมู่ของ Food Delivery หรือการจัดส่งอาหารใน Google Map ทำยังไงบ้าง คลิปนี้ไปดูกันครับ รอบรู้กับ Google Map EP ที่ 16 นะครับ EP นี้เนี่ยจะเป็นคำถามที่มีคน inbox เข้ามาถามผมที่แฟนเพจนะครับว่าเขาสังเกตว่าเวลาเปิด Google Map ขึ้นมาหน้าแรกแล้วเนี่ย มันจะเจอ หมวดหมู่ของ การจัดส่งอาหารหรือที่เรียกว่า Delivery เนี่ยอยู่บนหน้าแรกเวลาเราเปิด Google Map ขึ้นมาเนี่ย คำถามก็คือ เขาสนใจอยากทำให้ร้านอาหารของเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในหมวดหมู่นี้บ้าง มันต้องทำยังไงนะครับผมก็จะสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราตอนช่วงเวลาช่วงเนี้ยที่มีปัญหาโควิด -19 อยู่เนี่ย ถ้าเราเปิด Google Map มาหน้าแรกเนี่ย Google Map จะมีการ suggest ขึ้นมาตรงบริเวณตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีอยู่ประมาณ 4-5 หัวข้อ ก็จะมีร้านขายของชำร้าน บริการจัดส่งอาหาร สั่งกลับบ้าน โรงแรม แล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับผม ในช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีปัญหาเรื่องของโควิด -19 อยู่ ร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่สามารถเปิดให้บริการลูกค้าไปนั่งกินที่ร้านได้ ฉะนั้นทาง Google ก็เลยพยายามที่จะโชว์ว่าร้านอาหารในรอบตัวคุณหรือใกล้ๆตัวคุณเนี่ยมีร้านไหนบ้างที่ให้บริการส่ง จะสังเกตได้ว่าอันนี้คือหน้าจอของมือถือของเวอร์ชั่นปัจจุบันรูปขวามือนะครับ แล้วก็เวอร์ชั่นเก่ารูปซ้ายมือ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเปิด Google Map มาก่อนที่จะมีปัญหาวิกฤต โควิด -19 เนี่ย เวลาเราเปิด Google Map ขึ้นมาโดยทั่วไป มันจะโชว์หมวดหมู่ที่เป็นหมวดหมู่ยอดนิยมมาให้เราเห็นก่อน คือเช่น ร้านอาหาร ร้านกาแฟ grocery นะครับ ร้านขายของชำอะไรประมาณนี้ แต่ณวันนี้เนี่ย ทั่วโลกเป็นกันหมดก็คือ บริการ ร้านอาหารเนี่ยไม่สามารถไปนั่งกินที่ร้านได้ เขาก็เลยปรับหมวดหมู่ใหม่ว่าหน้าแรกที่เปิดขึ้นมาปั๊บก็จะโชว์ให้เห็นว่าเป็น Take out นะซื้อกลับบ้าน Delivery จัดส่งอาหาร แล้วก็ร้านแก๊สก็คือปั๊มน้ำมัน แล้วก็มีหมวดหมู่อื่นๆอีกให้เลือกนิดนึงนะครับผม สังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามาที่หน้าจอเนี่ยเราจะเจอคำว่า Food Delivery หรือถ้าใครตั้งเป็นภาษาไทยไว้ก็เขียนว่าบริการจัดส่งอาหารเนี่ยเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะ summary ว่าพื้นที่ area อาณาเขตที่เรากำลังสนใจเนี่ยมีร้านไหนบ้างที่ให้บริการอาหารประเภท Delivery อยู่นะครับผม มันก็จะเอาหมวดหมู่ร้านอาหารเหล่านั้นเนี่ยมาโชว์ให้เราดูว่ามีร้านอะไรบ้างที่เรากำลังอยู่ในกรอบความสนใจตรงนี้อยู่นะครับผม อย่างอันนี้ผมกำลังดูอยู่ในบริเวณช่วงของ ย่าน บางนานะครับผม บางนาต่อเข้าสมุทรปราการนิดนึงนะครับผม มันก็จะมีโชว์ร้านอาหารต่างๆที่ อยู่ให้บริการในหมวดหมู่ของ Delivery นะครับผม ซึ่งก็จะมีหลายร้านเลยที่โผล่ขึ้นมา ทีนี้เนี่ย คำถามจาก Inbox ที่ผมได้รับมาเนี่ย ก็คือถามว่าเขาอะ เป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ อยากจะให้ร้านเขาเองเนี่ยมาโผล่ตรงนี้บ้าง เพราะว่ามันเป็นจุดที่คนน่าจะคลิกเข้ามาดูกันเยอะ ทำยังไงให้ข้อมูลของเขาเนี่ย มาปรากฏ ในนี้บ้างนะครับผมก็เลยนั่งทำการบ้านดูนะครับ แล้วก็ดูว่ามีปัจจัยอะไรบ้างทำให้ร้านอาหารต่างๆเหล่านี้มาโผล่อยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับผม จากการนั่งทำการบ้านอยู่สักระยะหนึ่งนะครับผมก็ค้นพบว่ามันมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะ4ปัจจัยที่จะทำให้ร้านอาหารของคุณเนี่ยติดเข้าไปอยู่ในลิสต์ของประเภทหมวดหมู่ Delivery ใน Google Map ได้นะครับผมข้อแรกเลยนะครับผมก็คือ ถ้าคุณตั้งหมวดหมู่ธุรกิจประเภทร้านของคุณใน Google Map ว่าเป็นร้านอาหาร Delivery นะครับผมตั้งเป็นหมวดหมู่หลักเลยนะครับผมมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับผม ว่าวิธีการทำยังไง นะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนนะครับว่าการปักหมุดตอนนี้เนี่ยมันปักหมุดได้2แบบก็คือปักหมุดด้วย Google My Business แล้วก็การปักหมุดแบบ Local Guide นะครับผมต้องดูก่อนว่าหมุดของคุณเนี่ย ได้ทำการปักหมุดผ่านระบบไหนนะครับถ้าเกิดคุณได้ทำปักหมุดผ่าน Google My Business เนี่ย การแก้ไขหมุดปัก หรือการแก้ไขข้อมูลใดๆบนหมุดเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมเพราะว่าจัดการได้ค่อนข้างครบถ้วนแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ได้ปักหมุดผ่าน Google My Business ปั๊บเนี่ยแปลว่าคุณไปปักหมุดแบบ Local Guide ความหมายก็คือหมุดของคุณเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันฉะนั้นการจะเปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนประเภทหมวดหมู่ธุรกิจเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงคือจะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับผม เดี๋ยวจะดูวิธีกันนะครับ กรณีแรกนะครับคุณตั้งค่า หมวดหมู่ของคุณนะครับผ่าน Google My Business นะครับเพียงให้เข้าล็อกอินนะครับที่ เว็บไซต์ business.google.com นะครับแล้วก็ ใช้อีเมล Gmail ของคุณนะครับที่เป็นแอดมินอยู่นั่นแหละเข้าไปล็อกอินพอล็อกอินมาเสร็จแล้วปั๊บหน้าตามันขึ้นจะประมาณนี้นะครับผมให้คลิกเข้ามาที่แท็บตัวที่3นะครับที่ชื่อว่า info หรือข้อมูลนะครับพอเข้ามาที่ตรงข้อมูลแล้วเนี่ยให้สังเกตตรงนี้ครับตรงบริเวณที่เป็นหมวดหมู่ประเภทธุรกิจเนี่ยคลิกตรงรูปดินสอหนึ่งทีนะครับผมเดิมคุณอาจจะตั้งเป็น restaurant เฉยๆหรือจะเป็นหมวดหมู่อะไรก็ตามปั๊บให้มาเปลี่ยนตรง primary category ตรงนี้นะครับให้เป็น หมวดหมู่ใหม่ที่เราต้องการนะครับผมก็คือหมวดหมู่ประเภท Meal Delivery นะครับ หมวดหมู่นี้ก็คือจะหมายถึงว่าเป็นการจัดส่งอาหารนะครับผม Delivery มีหลายอย่างนะครับผม ถ้าคุณพิมพ์ Delivery เฉยๆเนี่ยคนอาจจะเจอคำว่าเป็น Delivery Service ซึ่งก็คือเป็นบริการจัดส่งของซึ่งไม่ใช่นะครับ คุณต้องเลือกเป็น Meal Delivery นะครับ แล้วกด Apply ตรงนี้ ก็จะเท่ากับว่าคุณได้ปรับเปลี่ยนหมวดหมู่หลักของธุรกิจคุณให้เป็นประเภทของ Delivery แล้วนะผม เมื่อเปลี่ยนใน Google My Business เนี่ย มันจะขึ้นคำว่าตรงนี้ครับ under review หมายความว่า คำสั่งที่คุณเพิ่งเปลี่ยนไปเนี่ย ให้ใช้เวลารอสักประมาณหนึ่งนะผม 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงประมาณนี้ มันถึงจะปรับเปลี่ยนหมวดหมู่ของคุณให้ใหม่ นี่คือการตั้งค่าหมวดหมู่ธุรกิจผ่าน Google My Business นะครับผม แบบที่ 2 นะครับ ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของหมุดที่คุณดูแลเองนะครับผม ที่คุณปักหมุดแบบ local guide นะครับผม วิธีการก็คือพอเข้ามาที่หมุดของคุณแล้วเนี่ยนะครับผม วิธีการแก้ไขหมวดหมู่ตรงนี้ก็จะ ให้มันตรงนี้ครับ พอเข้ามาที่ หมวดหมู่เนี่ยให้ เข้าไปอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นร้านสเต็กลุงหนวดนะครับผม คลิกเข้าไปเนี่ยมันจะมีคำว่า suggest and edit หรือภาษาไทยใช้คำว่าแนะนำให้แก้ไข คลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับผม มันจะมีช่องให้เปลี่ยนให้กดตัวบนนะครับก็คือ change name or alter detail นะครับผม เวลากดไปปั๊บมันก็จะมีข้อมูลกล่องขึ้นมาว่า คุณต้องการจะแก้หมวดหมู่หรือแก้ชื่ออะไรนะครับผม เดิมเนี่ย ร้านสเต็กลุงหนวดร้านนี้เนี่ยได้เปลี่ยนว่าเป็นร้านประเภท category คือ restaurant นะครับผม ก็เปลี่ยนโดยการพิมพ์เข้าไปใหม่นะครับผม ลองพิมพ์เป็น Delivery ดูนะครับ อาจจะสังเกตว่ามันก็จะมี suggest ขึ้นมาให้เราเลือกว่าคุณเป็น Delivery แบบไหนก็จะมี Chinese Restaurant Delivery Service อันนี้ไม่ใช่นะผมบอกไว้ก่อนมันไม่ใช่บริการเกี่ยวกับอาหารนะ มันคือพวก Curry พวก Flash Express ประมาณนั้น ให้คุณเลือกมาเป็นตัวนี้นะครับผม Meal Delivery นะครับผม Meal Delivery คือจะส่งอาหาร หรือบริการขนส่งอาหารนะครับผม เมื่อเปลี่ยน category ตรงนี้เสร็จแล้วปั๊บมากด send อีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันว่า ธุรกิจคุณคือส่งอาหารแทน แต่นี้ผมจะไม่กด send นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่หมวดที่ผมดูแลอยู่นะครับผม แบบที่ 2 นะครับ ก็คือการไปตั้งค่า attribute ของ Google My Business ในหมุดของคุณว่า คุณเนี่ยมีบริการจัดส่งอาหารหรือ Food Delivery อยู่ในนั้นนะครับผมขั้นตอนข้อที่ 2 เนี่ย จะเฉพาะหมุดปัก Google Map ที่ทำแล้ว Verify ผ่าน Google My Business เท่านั้นนะครับผม ถ้าคุณเคยมีหมุดแต่ไม่เคยรับรู้ว่าตัวเองผ่าน Google My Business ใดๆเนี่ยไม่คุ้นคำนี้เนี่ย แปลว่าคุณไม่ได้ทำผ่าน Google My Business ไว้นะครับผม วิธีการนะครับผม ดังนี้ครับ ให้ล็อกอินเข้ามาที่ Google My Business ระบบหลังบ้านนะครับอีกทีนึง แล้วไปที่แท็บที่ 3 ที่ชื่อว่า Info หรือข้อมูลนะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับผม ทีนี้นะครับ Attribute อยู่ตรงไหน Attribute ก็คือ บริเวณด้านล่างๆนิดนึงนะครับผมพอมาด้านล่างเนี่ยจะเห็นตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า accessibility นะครับผมเมื่อก่อนใช้ว่า attribute นะครับผมกดเครื่องหมายตรงรูปดินสอหนึ่งทีปั๊บ มันก็จะขึ้นมาว่า attribute เนี่ยเป็นการบอกว่า คุณลักษณะในธุรกิจของคุณน่ะมีอะไรให้บริการลูกค้าบ้าง มีหรือไม่มีอะไรให้เรามาติ๊กได้จากตรง attribute ตรงนี้นะครับผมให้เลื่อนมานะครับผมถ้าธุรกิจคุณเป็นอาหารนะครับ มันจะมีตรงนี้ให้เลือกครับคำว่า dining option นะครับผมมันก็จะมีเมื่อก่อนจะมีให้ติ๊กเลือกว่าคุณบริการอะไรอาหารเช้าไหม catering มีไหม delivery มีไหม dessert มีไหมอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้คือถ้าคุณยังไม่เคยติ๊กมาก่อนเนี่ยมันจะขึ้นเครื่องหมายอย่างนี้นะครับผมให้ติ๊กหนึ่งทีให้เป็นเครื่องหมายถูกตรง delivery ตรงนี้เห็นนะครับผม ถ้าคุณไม่มีเนี่ยก็คือกดอีกทีหนึ่งมันจะกลายเป็นเครื่องหมายอย่างนี้แปลว่าคือไม่มีบริการนะครับผมแต่นี้คือเรากำลังจะเน้นให้คุณตั้งค่า attribute ให้เป็นบริการแบบ delivery คือพยายามให้มีตัวถูกตรงคำว่า delivery นะครับเสร็จแล้วกด apply นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับผมพอกด apply กดอะไรไปแล้วปั๊บเนี่ย มันก็จะใช้เวลาในการรออยู่ สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับผมมันจะขึ้นคำว่า under review ตรงนี้นะครับ under review ก็คือรอให้ระบบตรวจสอบแล้วมันก็คือจะตั้งค่าให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมี attribute ที่มีการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้นะครับ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ ที่ผมสังเกตมาก็คือ ถ้าคุณไม่ได้ตั้งค่าว่าเป็นหมวดหมู่ธุรกิจคุณเป็น Delivery หรือคุณไม่ได้ตั้งค่า Attribute อะไรก็ตามเนี่ย ผมค้นพบว่ามีสิ่งหนึ่งครับ ก็คือถ้ารีวิวของลูกค้าที่เคยมาเขียนรีวิวในหมุดปักของคุณเนี่ย มีการ กล่าวถึงการจัดส่งอาหารหรือ Delivery อยู่ใน รีวิวอ่ะหมายถึงว่าเขาพิมพ์มานะพิมพ์บรรยายมาว่าเคยสั่งอาหารร้านนี้แบบบริการจัดส่งที่บ้าน แล้วบริการดีอร่อยมากนู่นนี่นั่นว่าไปเนี่ย ถ้าเกิดมันมีคำว่า Food Delivery หรือบริการจัดส่งอาหารอยู่ในรีวิวเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้หมุดของคุณเนี่ยไปปรากฏ ในหมวดหมู่ของ Food Delivery ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ถ้าสังเกตหมุดตรงนี้ครับ ร้านที่ชื่อว่า Gallery Pizza เนี่ย จะเห็นว่าตรงไอคอนสีฟ้าตรงนี้ที่เมาส์ชี้อยู่นะครับผม ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือมี รีวิว จากใครสักคนหนึ่งอ่ะเป็นลูกค้านะครับผมมารีวิวลงไปในหมุดตัวนี้ว่าเขาเนี่ยเคยสั่งอาหาร Delivery จากร้านนี้นะโดยเขาพิมพ์คำว่า Food Delivery เลยนะผมเข้าไป ในช่องคอมเมนต์รีวิวของหมุดนี้มันเลยทำให้ Google เนี่ยรับรู้ว่าอ๋อร้านนี้เนี่ยมีบริการ Delivery ด้วยจากคอมเมนต์นะครับผมจากคอมเมนต์ที่ลูกค้าคอมเมนต์มาใส่ร้านนี้นี่คือมีผลนะหรืออีกข้อหนึ่ง Burger King Nana Square เนี่ยเช่นเดียวกันก็คือถ้าขึ้นเป็นไอคอนสีน้ำเงินอ่อนๆเนี่ยก็คือหมายความว่า มีคนมาพิมพ์คอมเมนต์รีวิวเกี่ยวกับ เรื่องอะไรก็ตามไว้กับหมุดนั้นแต่พอดีว่ารีวิวนั้นน่ะพูดถึงการ Delivery อาหารเลยทำให้ Google รับรู้ว่าอ๋อร้านนี้เนี่ยมีบริการ Delivery ด้วยแล้วก็จัดหมวดหมู่มาอยู่ในกลุ่มของ Food Delivery เช่นเดียวกันนะครับผม ฉะนั้นถ้าเป็นวิธีการอาจจะแบบแอบโกงเล็กๆนะครับผมแนะนำก็คือถ้าคุณไม่เคยมีคนมาเขียนคอมเมนต์เกี่ยวกับบริการจัดส่งอาหารหรือ Delivery มาก่อนเนี่ยก็คือแนะนำให้ ลองหาคนรอบข้างอ่ะคนเพื่อนคุณญาติคุณคนใกล้ตัวให้เขาล็อกอินเข้ามาเขียนรีวิวโดยต้องมีเท็กซ์คำว่าบริการจัดส่งอาหารหรือ Food Delivery ลงในช่องคอมเมนต์นั้นด้วยนะครับผมนี่เป็นวิธีการแบบทริคเล็กๆน้อยๆที่ช่วยได้นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 จากที่สังเกตดูก็คือถ้าเกิดเว็บไซต์ ของธุรกิจคุณเนี่ยที่ลิงก์กับหมุดปักบน Google Map ของคุณเนี่ย มีการกล่าวถึงบริการจัดส่งอาหารหรือ Food Delivery ด้วยเนี่ย ก็มีโอกาสจะทำให้ร้านของคุณติดลิสต์เข้าไปเป็นหมวดหมู่ของ Food Delivery ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างร้านประเภทนี้ก็คือที่เห็นเยอะเลยก็คือพวกร้าน McDonald's หรือร้านThe Pizza Company พวกนี้นะครับผมคือเว็บของเขาเนี่ย มีพูดถึง Delivery อยู่แล้วนะครับผมแล้วพอเขาลิงก์หมุดปักของเขากับเว็บไซต์ของร้านเขาเนี่ยก็เลยทำให้ Google เนี่ยรับรู้ได้ว่าร้านเนี่ยมี Delivery แน่ๆก็เลยจะ mention ถึงและทำให้ ร้านเหล่านี้ปรากฏอยู่ใน Google Map ในหมวดหมู่ของ Food Delivery ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็จริงๆเว็บไซต์ของร้านเนี่ยก็สำคัญนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมแล้วก็ถ้าทำแล้วก็ควรจะบ่งบอกได้ด้วยว่าตอนนี้คุณมีบริการ Delivery อยู่นะคุณจะได้รับรู้ว่าคุณมีจะส่งอาหารสั่งซื้อได้นะครับผม และนี่ก็คือ 4 ข้อสรุปที่ผมค้นพบมานะว่า ปัจจัยอะไรบ้างทำให้ร้านคุณเนี่ยติดอันดับ อยู่บนลิสต์ของประเภทการจัดส่งอาหารนะผมก็คือ 1. หมวดหมู่ธุรกิจคุณควรจะตั้งเป็น Meal Delivery นะครับผมหรือจะส่งอาหาร 2 นะครับก็คือเรื่องของ Attribute หรือการตั้งค่าคุณลักษณะของหมุดคุณว่ามีบริการจัดส่งอาหารด้วยเช่นเดียวกัน หรือ 3 หาคนมารีวิวนะครับผมให้พิมพ์ ในคำบรรยายว่า บริการจัดส่งอาหารของที่นี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยพิมพ์บรรยายเข้าไปนะครับผมให้มี keyword นี้อยู่ในคำรีวิวนะครับผมแล้วก็ข้อ 4 คือถ้ามีเว็บไซต์ที่ลิงก์อยู่กับหมุดปัก ก็พยายามให้มันมีข้อมูลว่า ธุรกิจของคุณเนี่ย มีการ Delivery ยังไงบ้างนะครับผมคำว่าเว็บไซต์เนี่ยคือเว็บไซต์ .com เลยนะครับผมไม่นับรวม Facebook Page Line หรือ Twitter ใดๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณได้พ่วง หมุดปักของคุณกับ Facebook Page อะไรเงี้ยแล้วเขียน ใน Facebook Page เขียนว่ามีจะส่งอาหารได้เงี้ยอันนี้ถือว่าไม่นับนะครับเพราะว่า Google Map เนี่ยพยายามที่จะให้ความสำคัญกับเว็บไซต์ที่เป็น .com ที่เป็นนามสกุล domain name ของคุณเองมากกว่าเว็บไซต์ฟรีพวก โซเชียลมีเดีย Facebook IG Twitter Line อย่างเงี้ยนะครับผมไม่นับนะครับผม ฉะนั้น 4 ข้อนี้อยากให้ลองเอาไป ปรับใช้ดูกับธุรกิจร้านของคุณนะครับผมแล้วก็ขอให้ ขายดีมากขึ้นมากขึ้นนะครับผมจากบริการ Delivery ตรงนี้นะครับ ถ้าสนใจทริคเทคนิคเกี่ยวกับ Google Map Google My Business นะครับผมสามารถติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางก็คือ Facebook Page YouTube และก็เว็บไซต์ ดังนี้เลยนะครับผม